กูรู้ว่ามันเป็นคอนเซปต์แต่มึงรู้จัก save บ้างสิวะอีเหี้ย
ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวนะคะฟัง
กูรู้ว่ามึงทำเพื่อเงินแต่มึงหน้าหนาเกินกูรับไม่ได้อีเหี้ยสังคมมันต้องการแบบอย่างมึงรู้จักคิดบ้างอย่าทำแต่เรื่องเหี้ยเหี้ย
intro นี้แล้วก็รู้ว่าเดี๋ยวเราจะพูดถึงใครนะคะ คน ที่เหี้ยแบบนี้มีไม่กี่คนแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นใครนะคะ
มึงดังมึงหวังแค่กอบโกยแค่อยากเป็นคนรวยคิดน้อยไปไหมอีเหี้ย
ไล่ไก่เขาเลียงซานเราพูดไหมเราจะพูดไหม ไม่พูดดีกว่ามั้ง เราจะ FC โอ๊ยไม่พูด เมื่อคืนนี้มันไล่ไม่ได้เพราะว่าแมลงเม่ามันเยอะ แมลงเม่ามันเยอะวันนี้ก็ไม่มีแมลงเม่าก็นั่นอยู่ แต่วันนี้ ถามว่าเป็นผลงานของใครเหรอ วันนี้ ที่เลื่อน มันก็เป็นปกติ อันนี้พูดตรงนะ ที่เลื่อนมันก็เป็นปกติ แต่ผมก็ไม่อยากจะพูดความจริงอะไรมากหรอก เดี๋ยวก็ไปขัดหู แล้วมันจะเป็นการมีคนออกมาด่ากูอีก ก็เลยรำคาญก็เลย จะพูดนิดหน่อยแล้วก็ไปพูดเรื่องอื่น ทีเนี้ย <coughs> เรื่องห้าไร่แก้เขาเลี้ยงสารเนี่ย คนที่ประวิงเวลา คนที่ประวิงเวลานะครับพี่น้องเอ๋ย ผมว่าไอ้หัวขี้เลื่อยประวิงเวลาเอง ทั้งที่จ่ายแล้วก็จบ เรื่องของมันก็มีอยู่ก็จ่ายก็จบ แต่ก็ประวิงเวลาโชว์กล้ามดาก หัวขี้เลื่อยน่าจะ บอกให้ ผู้หญิงคนนั้นจ่ายแล้วก็จบไป มึงจะไปดึงยืดยาว ทำไมอ่ะ มึงจะไปดึงยืดยาวหาประเสงคอเงาอะไรน่ะ ดึงทำไมดึงระยะเวลายืดยาวไปทำไม อันนี้ขออนุญาตพูดอ้อมโลกนะครับถ้าใครรำคาญก็ต้องขอโทษที ก็ในเมื่อเรื่องราวมันเป็นแบบนั้น ยิ่งดึงยืดยาว มันจะดึงไปโชว์กล้ามดากไปทำไม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคิดว่าลูกความคุณไม่ผิดมันก็เคลียร์ไปตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอ ก็มึงไม่เคลียร์ไง มึงไม่บอกกับแหมอีผู้หญิงคนนั้นให้มันจบๆไปมันก็จ่ายก็จบ ไอ้เรื่องห้าไร่แกเขาเลี้ยงซานน่ะ ทีนี้เรื่องนี้มันเป็นแบบนี้ เท่าที่รับรู้รับทราบมาเนี่ย มหกรรมแห่งการไม่ยอมจ่ายคืออะไรรู้ไหม ไม่ยอมจ่ายเพราะไม่มีตังค์ ต้องรอเงินยืดเยื้อปั่นกระแสให้หาเงินไงหนึ่งคือหาเงินมาจ่ายไอ้หัวขี้เลื่อย แล้วก็หาเงินไปจ่ายเรื่องไอ้นั่นแหละไอ้ห้าอะไรที่เขาเลี้ยงสารนั่นแหละ ตอนนี้มหกรรมแห่งการขี่รถปั่นกระแสไงแม่งลงไลขึ้นไลลงไลขึ้นได้โอ้โห คนดูแม่งกระจ้องหนึ่ง
ค่ะ หลังอาหารกลางวันก็มานั่งในสวนกันนิดนึงพักผ่อนนะคะ แดดข้างหลังจะจัดซะหน่อยหนึ่งข้างหน้าก็เลยดูอยู่ในอะไรที่มันเป็นเงาเงา ก็ได้ยินกันแล้วนะคะ นายนรินทร์เนี่ยก็ยังวนเวียนพูดอยู่ว่าเขามีข้อมูลในเรื่องสวนหวายของสาวิตรีนี่เยอะแยะมากมีลึก แต่ไม่อยากจะพูดมากเพราะเดี๋ยวจะโดนบูมด่า เขาไม่ได้บอกชื่อหรอกว่าใครแต่เราก็รู้อยู่เขาทุกครั้งที่พูดถึงสวนหวายเนี่ยก็จะต้องแขวะไปทางบูมว่าเดี๋ยวคนพวกนี้ก็จะมาด่าเขาอีก ทั้งที่เขามีข้อมูลลึกมากข้อมูลชัดเจนแต่พูดมากไม่ได้กลัวโดนด่านะคะจากนั้นเขาก็มาพูดถึงเรื่องที่ว่าไอ้เลื่อนเนี่ย เป็นเพราะว่าเป็นการเลื่อนเพื่อที่จะให้สาวิตรีได้มีโอกาส ขอเงินขอทอง มีโอกาส เตรียม เรียกว่าเงินค่าประกันตัวค่านู่นค่านี่นี่นะคะ สิ่งที่ดิฉันขำก็คือว่า ตัวเขาเองเขาเป็นหนี้สาวิตรีอยู่ไอ้ 40,000 นะไม่ต้องพูดถึงนะเอากล้องราคาเป็นล้านเข้าไปขัดดอกไว้แล้วเนี่ยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยศาลเพิ่งมีคำสั่ง หลังจากที่เขาแพ้คดีสาวิตรีว่าเขาต้องจ่ายค่าสินไหม 30,000 เขาก็ยังไม่จ่ายศาลสั่งให้โพสต์คำพิพากษาก็ยังไม่ทำโดยที่เขาดื้อแพ่งเพราะคิดว่าจะรอให้บังคับคดีมาเร่งรัดก่อนเนี่ย แล้วค่อยทำก็ได้ไม่เสียหลายอะไรเท่าไหร่ โดยที่ออกมาพูดทำนองว่า กูยังไม่ได้จ่ายอะไรเลยแต่มึงเนี่ยต้องจ่ายค่าทนายแล้วอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าที่ต้องเลื่อนเพราะสาวิตรียัง มีเงินไม่มากพอก็ถ้ามึงที่เป็นหนี้เขาต้องจ่ายเงินค่าสินไหมให้เขายอมจ่ายหนี้ให้เขาโดยตรงโดยที่ไม่ ยึกยักแบบนี้เขาก็คงจะมีเงินพอที่จะเตรียมในการสู้คดีสวนหวายจากนั้นก็บอกว่าถ้ามึงแน่ใจว่าจะชนะมึงจะเลื่อนทำไมไอ้ไหล แล้วมึงเลื่อนคดีมึงทำไม ตั้งแต่คดีหมิ่นประมาทคดีแรกไต่สวนมึงฟ้องมึงก็ขอเลื่อน คดีสอง มึงก็ส่งเสมียนทนายไปขอเลื่อนว่าทนายมึงอยากจะไต่สวนอยากจะมาซักค้านแต่ว่าติดงานขอเลื่อนไปอีกยกหนึ่ง เขาก็เลื่อนให้พอเลื่อนให้แล้วปรากฏว่าถึงวันที่จะไต่สวนมึงฟ้องส่งมาอีกขอเลื่อนอีก ถ้ามึงแน่ใจว่ามึงชนะมึงบอกว่ามึงชนะใสๆมึงจะให้ทนายมึงส่งเสมียนทนายมาขอเลื่อนทำไมยึกยักยึกยักทั้งที่ไต่สวนมูลฟ้องไม่เกี่ยวอะไรเลยกับจำเลยนะคะ ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับจำเลยแต่ออกมาบอกว่าอยากจะมาซักค้าน เลื่อนแล้วก็ไม่มายังขอเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเนี่ย ถ้ามึงแน่ใจว่ามึงชนะมึงแน่ใจว่ามึงไม่หมิ่นประมาทเขาเนี่ยมึงจะเลื่อนทำอะไรไอ้ไหล ตัวมึงเองเนี่ยแหละย้อนแย้งออกมาบอกว่า เลื่อนเพราะต้องเตรียมเงิน ก็ถ้ามึง ไม่ยุกยิก ไม่ เรียกว่า ท้าทายคำสั่งศาลศาลสั่งให้มึงจ่ายเงินให้เขา30,000มึงจ่ายหรือยัง ทำหน้าตาเฉยโอ้โหทำเป็นระดมทุนอย่างนู้นอย่างนี้ไปช่วยวัด ใช้คำว่าสร้างวัดไอสัตว์วัดมันสร้างมาแล้วค่ะ วัดน่ะมีอยู่แล้วมึงไม่ได้ระดมทุนไปสร้างวัด แค่สร้างแค่ศาลาของวัด แต่เวลาพูดเนี่ยโอ้ยพูดใหญ่ดิโอ้ยทำบุญสร้างวัด วัดเขาสร้างมาอยู่แล้วค่ะวัดมีอยู่แล้ว และสาวิตรีเอาเงินไป สมทบเอาเงินไปบริจาคตั้งกี่รอบแล้วมึงเอาไปเท่าไหร่เอามานั่งบวกโอ้โหเนี่ยได้เท่านั้นหมื่นเท่านี้หมื่น ฉันสมทบทุนสร้างศาลหลักบ้านไปเท่าไหร่ฉันสมทบทุน ถวายพระอาจารย์ไปเท่าไหร่สาวิตรีก็เป็นคนเอาไปถวายทั้งสองวัด ไม่ได้มานั่งนับมานั่งบวกแต่มึงเนี่ย เอาเงิน FC มา แล้วก็ไม่แจงให้ละเอียดเดี๋ยวตกนั่นเดี๋ยวตกนี่แล้วก็มานั่งด่าพอมีคนทักท้วงพอมีคนดักทางถูกก็ออกมาด่าอีเหี้ยอีสัตว์หยาบคาย ถ้าไม่มีใครทักท้วงถามว่ามึงจะทำไหม ไอ้ 1,000 ที่มันหายไปไอ้นั่นไอ้นี่มึงจะทำไหม แน่จริงก็เปิด statement มามึงต้องเปิด statement เพราะอะไรรู้ไหมมันไม่ใช่เงินมึง แต่เงินที่กูฝากให้สาวิตรีเอาไป ถวายพระเนี่ยเงินกูค่ะเงินกูล้วนๆกูไม่ได้เรี่ยไรใครตัวมึงก็รู้ดีพ่อมึงพี่สาวมึงเอาเงินไปให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละครั้งในการสร้างศาลหลักบ้านเงินกู เงินกู มีกี่คลิปที่พ่อมึงอุ้ยขอบคุณป้าบุรันพี่สาวมึงขอบคุณป้าบุรัน แล้วจะมาบอกว่าสาวิตรีเคยช่วยอะไรไหมกูเคยช่วยอะไรไหม กูช่วยกูทำตามคำพูดค่ะ ไม่ได้ทำเพื่ออวดว่าโอ้โหขึ้นไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งนี่ได้มา10,000อย่างนู้นอย่างนี้ เสร็จแล้วทั้งที่ตัวเองเคยด่าคนอื่นเคยว่าคนอื่นมึงต้องเปิดเคยว่าไอ้พวยสารพัดสารเพ เวลาตัวเองทำกลับไม่รอบคอบ อย่างการที่คุณบอกว่า ไอ้ 1,000 เนี่ยมันมาที่หลัง ตอนที่คุณเขียนโพสต์ ถ้าคุณเป็นคนที่รอบคอบพอแล้วรู้ว่าคุณเคยด่าใครเขาไว้บ้าง ถ้าคุณเขียนโพสต์ว่า อันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ เมื่อวานนี้เอาไป เท่านี้ เพิ่มมาอีก 1,000 เดี๋ยวผมเอาตามไปแค่นั้นก็จบค่ะ คนอ่านก็จบ นี่ออกมาด่าเขาก็มึงเขียนโพสต์ ไม่ เรียกว่าไม่เรียบร้อย ไม่รอบคอบ นั่นคือมึงไม่มีสมองไม่มีสติปัญญา อีก้อยเองก็บ้าๆบอๆ แทนที่ จะสอนว่าควรจะชี้แจง ถ้าคุณชี้แจงเคลียร์ตั้งแต่ต้นจะไม่มีใครมาถามค่ะ คิดอย่างนั้นไหม จะไม่มีใครมาถาม ในเมื่อคุณเปิดเรี่ยรายและเป็นเงินคนอื่น คุณก็ต้องชี้แจง แล้วพอตัวเลขมันไม่ตรงกัน เขาก็ต้องตั้งคำถามเป็นเรื่องปกติ ขนาดตัวเลขตรงกันเงินของฉันเอง มึงยังต้องมาตั้งคำถาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กูให้ไป 3,000 จ้างลำ3คน มึงกับพ่อมึงไม่ลำ แต่เงินจ้างคนละพันเก็บเอาไว้เข้ากระเป๋า เด็กที่มาลำแทนพวกมึงได้กันแค่คนละ300จะไม่ให้กูถามจะไม่ให้กูพูดได้อย่างไร มึงเคยมีประวัติที่งุบงิบงุบงิบไปเฉยๆแบบเนี้ย ทุกคนเขาก็ต้องถาม แล้วที่สำคัญที่สุด ตอนนี้ออกมานั่งบอกเนี่ยพระอาจารย์ จะเอาเงินเท่านั้นเท่านี้พระอาจารย์ขอเท่านั้นทำไมพวกมึงไม่ช่วย แต่ก่อนมึงแอบบ่นพระอาจารย์ว่ายังไง ตอนทำศาลหลักบ้านน่ะ ว่าพระอาจารย์อยากทำใหญ่บ้าของใหญ่มึงไม่ร่วมด้วย เพราะมึงไม่ได้หน้า ถามว่าตอนนี้ ถ้าพระอาจารย์ ต้องการอะไรยังไง พระอาจารย์ควรจะบอกกับ ผู้นำหมู่บ้าน แต่มึงบอกเองว่าพระอาจารย์มีงบอยู่ 900,000 มีงบ 900,000 แล้วจะต้องมาขอทำไม ของเก่าถ้ามีอยู่จะไปลื้อทิ้ง แล้วไปทำใหม่ทั้งหมดเพื่อเอาเงินเยอะๆ ชาวบ้านจะเอาเงินมาจากไหนคะ ใช่ไหม มันควรจะทำในสิ่งที่ พอทำได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องไปเร่งให้ทุกคนต้องไปขอ FC ดังนั้นไอ้การที่มึงมานั่งด่าคนนู้นคนนี้เขาว่า แน่จริงมึงจะเลื่อนทำไม ถ้ามึงคิดมึงสู้ได้มึงก็ไม่ต้องเลื่อน ตัวมึงเองมึงบอกว่ามึงชนะแน่ๆคดีนั้นคดีนี้ มึงเองยังเลื่อนเลยไอ้เวร ตอนนี้ที่เจ็บหนักเพราะว่าอีกไม่กี่วัน ดิฉันจำเป็นวันที่ 29 แต่เห็นในช่องของ FC แม่น้องเนี่ยบอกว่าวันที่ 19 วันนี้วันที่ 1 อีก 18 วัน มึงก็จะรู้แล้วว่าคดีที่2จะเป็นไปตามที่ฉันพูดไหมนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่จะพูดอะไร เวลาที่จะออกแอคอาร์ตอะไรเนี่ย ตัวเองทำให้มันถูกต้องก่อน เวลาคนอื่นเขาทำมานั่งยิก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 มึงเปิดมา statement อย่างงี้ ตัวมึงกล้าเปิด statement ไหม นางพรฟ้าหรือปีใหม่ไมรี่เนี่ย มันบอกว่ามันโอนไป 14,000 แต่ทำไมมึงมาลงว่ามึงโอนไป 11,000 ตกลงใครผิด นางพรฟ้ามันเบอะบะ หรือมึงเอาไป 3,000 ตอบได้ไหมไอ้ไหล